สวัสดีครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมา นำเสนอวิธีการสร้างไฟล์ PDF นะครับที่สามารถกรอกข้อมูลได้นะครับ และก็ปริ้นออกมานะครับ แล้วก็เซ็นลงนามเพื่อเป็นหลักฐานนะครับ ในการยื่นลงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับ ที่ต้องใช้เอกสารบางทีเราก็ได้รับไฟล์ PDF มานะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาแล้วก็เขียน อ่าทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราสร้างไฟล์ PDF และปลายทางสามารถกรอกข้อมูลเข้าไปแล้วก็ปริ้นออกมา จะดูดีกว่านะครับ ดีกว่าเขียนบางทีเราก็อาจจะเขียน ตัวหนังสือไม่สวยนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ ถ้าเราพิมพ์ออกมาแล้วก็ปริ้นออกมานะครับ ก็ดูดีขึ้นมานะครับอ่ะมาดูวิธีกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เข้าที่เว็บไซต์นี้นะครับ พี ดี เอฟ อีสเคป ดอท คอม นะครับ จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ลิงก์ตรงนี้จะนำไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ไปที่ฝั่งของฟรีออนไลน์นะครับ เราจะทำงานผ่านระบบออนไลน์นะครับ คลิกฟรีออนไลน์นะครับ ซึ่งในเครื่องเรามีไฟล์ PDF อยู่แล้วนะครับ อันนี้จะสามารถสร้างไฟล์ PDF ในตัว หรือว่าเรามีอยู่แล้วก็ไปที่อัปโหลดไฟล์ PDF นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ อันนี้ผมเอาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ อ่า เจอแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ได้ไฟล์มาหน้าเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแบบตอบรับนะครับ อ่า ให้ปริ้นออกเอกสารออกมานะครับ วันอบรมนะ บางทีเราได้ใบตัวนี้นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาแล้วก็ใช้วิธีเขียนเอานะครับ <laughs> แต่ถ้าแบบนี้เราก็ พิมพ์ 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 แล้วก็เช็ค แล้วก็ปริ้นออกมาส่งในวันที่อบรมอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะนำไปประยุกต์ใช้ในการลงทะเบียนอะไรต่างๆที่ต้องใช้เอกสาร ลงนามนะครับ อื่นนะครับให้ไปที่เมนูจะมีหลายเมนูนะครับ ให้ไปที่ insert นะครับ insert นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ไปที่ form field นะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็มันจะมีหลายประเภทนะครับ ให้เลือก text นะครับ คือตัวหนังสือนะครับ คลิก select นะครับ คลิกหนึ่งครั้งปั๊บก็จะได้ กล่องฟ้าๆนี่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็สามารถ พิมพ์ตรงนี้ได้อะไรประมาณนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็มาอีกแล้วนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ขยับขึ้นไป อ่าต่อไปโรงเรียนนะครับคลิกหนึ่งครั้งมันก็จะขึ้นมาเพราะว่าเราเลือกเป็นเทคไว้อยู่แล้วนะครับ ยืดสักหน่อยเผื่อชื่อโรงเรียนยาวนะครับ อ่าต่อไปเลื่อนลงมาซิอ่ามีลงชื่อคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้แล้วกล่อง เช็คตรงนี้แหละครับให้ไปเลือก Form Field อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ไปเลือกประเภทเป็น Checkbox แล้วก็ Select นะครับ คลิกหนึ่งครั้งจะเด้งนี้ขึ้นมาเนาะเราก็เลื่อน มาไว้ในกรอบนะครับ อย่าลืมนะครับคลิกหนึ่งครั้งเพื่อนำเครื่องหมาย เช็คถูกออกนะครับเวลาเราส่งฟอร์มตรงนี้ไปนะครับตัวเครื่องหมายเช็คถูกจะจะได้ไม่ปรากฏนะครับอ่าคลิกหนึ่งครั้งมาแล้ว คลิกหนึ่งครั้งให้เครื่องหมายถูกออกคลิกหนึ่งครั้งเลือกมานะครับ ลากไว้ตรงสี่เหลี่ยมแล้วก็คลิกให้เครื่องหมายถูกออกคลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกออกอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะ โหลดมาใช้งานนะครับไปที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับ มีลูกศรสี เขียวตรงนี้นะครับสองลูกศรตรงนี้ครับเอาเมาส์มาวางไว้มันจะขึ้นตัวหนังสือว่า Save and Download พี ดี เอฟ นะครับคลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะทำการเซฟแล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับเห็นไหมครับดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนี้แล้วนะครับ ให้คลิกดูผลงานของเรานะครับอ่าแล้วก็ส่งไฟล์ตรงนี้นะครับ ไปให้ ปลายทางนะครับ เนาะ เอาไว้ดาวน์โหลดในเว็บก็ได้นะครับเพื่อจะใช้ ในการกรอกข้อมูลแล้วก็ปริ้นออกมานะครับลงนามแล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ ดีกว่าที่เราจะ ให้เขาเขียนนะครับบางทีก็อ่านไม่ออกนะครับเอาลองดูสามารถพิมพ์ได้จริงหรือเปล่านะครับคลิก อ่า ซูมแป๊บหนึ่งนะครับ อุ้ย นะครับ นามสกุลนะครับ อ่าถ้ามันสูงไปเราสามารถปรับได้นะครับเนาะปรับได้ตอนที่เราออกแบบครั้งแรกนะครับ เนาะ เพื่อการเสียเวลานะครับ อ่าเราก็สามารถปรับ ให้มันลงได้ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราก็สามารถโอ้ยโทษทีนะครับลบก่อน เลือกนะครับเลือก เลือกตรงนี้แล้วก็ปรับลงมาปรับลงมานะครับ อ่า เนี่ยครับเลือกลงมาแล้วก็ปรับปรับลงมานะครับได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวไปกรอกให้ดูก่อนนะครับมหาวิทยานะครับอ่าต่อไป เครื่องหมายเช็คถูกนะครับเราก็มีความประสงค์นะครับอ่าวันที่สิบก็แล้วกันนะครับแล้วก็ ลงชื่อนะครับ อ่ะถ้ากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปริ้นนะครับ อ่าเรามีเครื่องปริ้นไหนก็ปริ้นเห็นไหมครับจะมีชื่อนะครับนามสกุลอ่าโรงเรียนแล้วก็ checkbox นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ชื่อแล้วก็ปริ้นออกมาลงนามเสร็จแล้วก็นำเป็นหลักฐานไว้ได้นะครับบางทีหน่วยงานอยากต้องการเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับลองให้ทำแบบเขาเรียกว่า แบบต่างๆนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบลงทะเบียน สมัครสมาชิกอะไรต่างๆที่ต้องการการลงนามนะบางทีเราให้ สมาชิกกรอก เขาอาจจะเขียนตัวหนังสือไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยออกอะไรประมาณนี้ครับให้ใช้วิธีแบบนี้นะครับโหลดฟอร์มมาแล้วก็เป็นไฟล์ PDF แล้วก็พิมพ์พิมพ์แล้วก็ ให้กรอกกรอกแล้วก็ print print แล้วก็ยื่นเอกสารอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับฝาก วิธีการสร้างไฟล์ PDF นะครับที่สามารถกรอกข้อมูลได้ด้วยนะครับช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามกด subscribe นะครับโอเคนะครับวันนี้สวัสดีครับ